มา สวัสดีครับ อยู่กับผมเองนะครับ อนาคิน วันนี้มาอยู่กับ Grow a Garden กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็เกมก็ได้อัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าผมมาไม่ทันตอนเกมอัปเดตนะ ก็รู้สึกเสียใจมากๆ แต่เข้ามาทันตอน ตอนที่เขาให้ไอ้นี่นะครับ Cooking Bird ก็คือนกฮูกจากอัปเดตที่แล้วนั่นแหละ น่าสงสารโดนปิ้งไปแล้วอะ แต่ก็ ก็จะมาบอกอัปเดตใหม่ๆที่มานะครับ คร่าวๆให้ฟังกัน ซึ่งก็ขอทัวร์สวนหน่อยละกัน ตรงนี้ก็เป็นสวนกุหลาบนะสวนดอกไม้ทั้งหลายแหล่ ก็บอกเลยว่าอันเนี้ย อันเนี้ยทีเด็ดมาก ราคาดีสุดๆนะครับ ต้นปกติราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น เลยนะ โคตรแพง แล้วก็ต้นต่างๆนานานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แล้วก็นี่ครับต้นลาเวนเดอร์ ที่เพิ่งมาใหม่อัปเดตนี้ครับ เป็นต้นที่ปลูกครั้งเดียวแล้วไปเลยนะครับ นี่ เก็บได้ครั้งเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวเก็บเอาต้นไม้ไปขายด้วยอ่ะ เอามาขายให้ดู ไร่แรกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่น อ้าว ตอนนั้นขายได้ ห้าหมื่น แล้วก็ลาเวนเดอร์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ ก็ถือว่าดี ดี ดีเลยแหละ แล้วก็ต่อมานะครับ สำหรับอีเวนต์ตรงนี้นะครับ ครั้งที่แล้ว ถ้าเราใส่ ถ้าเราทำการใส่ Pollinate Fruit เข้าไปเนี่ย เราต้องรอประมาณ สอง นาที หรือ สาม นาทีว่าจำไม่ได้ แต่สำหรับอัปเดตใหม่นี้นะครับ เขาก็ลดเหลือแค่ สามสิบ วินาทีนะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลย ก็ได้ สิบ ฮันนี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ร้านค้าตรงนี้นะครับ เขาก็ได้ทำการลดเวลาในการ restock มานะครับ เหลือเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ก็คือทุกๆครึ่งชั่วโมงก็สามารถมาดูได้เลย ก็จะมี flower seed เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี seed มาใหม่ สอง seed นะครับ ก็คือ lavender กับ nectar shade คล้าย nectarine หรือเปล่าไม่รู้ nectar shade นะครับ รูปร่างก็จะแปลกๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้ครับ ทีเด็ดเลย pollen radar นะครับ จะทำการเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะครับ จะทำการดูด pollinate fruit ที่อยู่ในสวนเรานะครับ บริเวณรอบๆ ผมไม่แน่ใจว่ากว้างแค่ไหน แต่ผมคิดว่ากว้างมากๆ เพราะผมเก็บเมื่อกี้ก็กว้างมากๆเลยอะ เดี๋ยวผมเอา pollinate ใส่ก่อน เนี่ยแป๊บเดียวนะครับ มันก็ใส่ใหม่ได้แล้ว เอามาดูตรงนี้ต่อ pollen radar นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบ ฮันนี่ ก็ใช้ได้ซื้อครั้งหนึ่งใช้ได้ สิบ ครั้งนะครับ ก็คือราคาครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ สอง ฮันนี่นะ ก็จะทำการล่อผึ้งมา pollinate fruit ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ จะแบบเราจะสามารถบังคับได้ว่าจะให้ pollinate ผลไม้ตรงไหนนะครับ อย่างแบบก็ แบบปลูกของแพงๆไว้ไกลๆนะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้นะครับล่อมาที่ของถูกๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียดายตังค์นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่มาใหม่ทุกคนเห็นเลยตรงนี้ ก็คือเป็นน้องหมี Busy Bear นะครับ เขาเป็น Honey Crafter นะครับ ซึ่ง craft ยังไงนะครับ เราก็ต้องวาง Honey แล้วก็ Plant ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะให้ของดีๆกับเรามานะครับ ซึ่งอย่างนี้นะครับ เขาก็จะให้ Flower Seed Pack ซึ่งเราก็เอา Honey มาใส่ตรงนี้นะครับ สาม อัน แล้วก็ตรงนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นงานยากของเราหน่อย ก็คือเขาจะทำการสุ่มผลไม้มานะครับ ซึ่งเราก็ต้องหามาให้ได้ ซึ่งก็ต้องต้องติดสถานะตามนี้ แล้วก็กิโลตามนี้นะครับ เท่าที่ผมเดา ซึ่งผมก็ยังไม่มีหรอกนะ เพราะว่าเพิ่งปลูกบลูเบอร์รี่เมื่อกี้ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ ลบทิ้งไปแล้ว ส่วน seed ตรงนี้ก็มีผลมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ Ember Lily เป็นลิลลี่ไฟนะครับ ซึ่งก็ผมคิดว่าราคาน่าจะดีนะ คล้ายๆกับ Beanstalk นั่นแหละ แต่อาจจะแพงกว่านั้นนะ ไม่แน่ไม่แน่ แต่ผมคิดว่าในส่วนของพวกคุณนะครับ ควรจะมีของเก่าๆไว้หน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ทำอีเวนต์เจ้าหมีตรงกลางนั่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาใหม่เช่นเดียวกัน นั่นก็คือ Friendship Pot ครับ เป็น Flower Pot นะครับ เพื่อแชร์กับเพื่อน ซึ่งอันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร มันงงๆอยู่เพราะว่ายังไม่เคยลองใช้ไง ถ้าลองใช้อาจจะอ๋อขึ้นมาได้นะครับ เอ๊ะหรืออ๋อ ส่วนตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาใหม่หรอก แต่จะมีในร้านค้านะครับ ร้านค้าตรงนี้เลย ก็จะมีเป็น Premium Anti Bee Egg นะครับ ซึ่งก็ต้องซื้อด้วย Robux นะครับ และณตอนนี้นะครับ ไม่สามารถหาเจ้า egg ตรงนี้ได้จากที่ไหนนอกจากตรงนี้อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียง Pay to Win ขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ผมพูดว่าใกล้เคียงนะ ยังไม่เป็นหรอก ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ อ่า ก็อัปเดตที่เข้ามาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสาธิต สาธิตวิธีการใช้ไอ้ Pollen Radar ให้ดูแล้วกัน สมมุติ อ่ะ มี coconut ของผมนะครับ ติด Pollinate ข้างบนใช่ไหม อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็ผมก็ทำการ เอ่อ ยืนใกล้ๆหน่อยก็ได้ แล้วก็ทำการกดไปปุ๊บ ปุ๊บ มันก็จะทำการ mark ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะทำการเก็บทันที ซึ่งก็ถือว่าดีมากนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาหา หรือบางทีเราจะอาจจะเก็บผิดผลนะครับ อาจจะเป็นผลที่เราแบบเก็บไว้ให้มันติด mutate เยอะๆก่อน แต่เราเผลอเก็บมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็มี mutate mutate ใหม่นะครับ เป็น mutate Heavenly จะมาพร้อมกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร สภาพอากาศที่แอดมินเสกให้นะครับ เราหาเองไม่ได้นะ แอดมินจะเสกให้นะครับ อ่า มีตัวอย่างให้ดูไหมจ๊ะ Heavenly เหรอ Heavenly อ่านี่ Heavenly ก็ราคายังไม่แน่ใจนะครับว่าถูกไหม เอ้ยไม่ใช่แพงไหม แต่เท่าที่ดูแล้วอาจจะน่าจะแพงนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปขายให้ดูละกัน อ่ะมา อ่ะขายขายขายปึ๊บหนึ่งแสนหกไม่แน่ใจนะครับว่าแพงไหม เพราะว่าองุ่นก็ไม่ได้แพงมากเนาะ แล้วก็ระบบใหม่นะครับ ก็คือระบบกดไลค์ให้ส่วนคนอื่นนะครับ ซึ่งก็คนมากดไลค์ให้ผมเก้าคน ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้จักนะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคมากๆ เอาจริงๆ อัปเดตนี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ ก็เป็นอัปเดตพักผ่อนสบายๆ ชิลๆนะครับ ไม่ต้องมาแบบทำอะไรเยอะๆมากเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อาจจะ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ให้มันเติบใหญ่เองนะครับ อย่างไลแลกตรงนี้ก็ราคาดีมากผมชอบ อ่ะ เก็บให้หมด โอ้ยแต่แหลกมากอะสำหรับอัปเดตนี้นะครับ คนเล่นก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับ มากสุดแล้ว แม็กซิมัม ตอนนี้อะนะ อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับ อนาคตถ้าเป็นอัปเดตใหญ่ๆนะ ผมคิดว่าน่าจะมีมาอีก อาจจะถึง สิบห้า ล้านเลยก็ได้นะครับ ก็ถือว่ามาไกลมาก สุดยอดมาก แล้วก็ช่วงนี้นะผมอาจจะไม่ได้ว่างมากนะครับ ก็นะครับ อาจจะขออภัย อาจจะไม่ได้มาทำบ้างนะครับ อาจจะค้างๆไปนานหน่อย แต่ก็ไม่เลิกทำนะครับ แน่นอน อ่ะเดี๋ยวขายให้ดูอีกรอบหนึ่งไลแลกนะครับ ห้าล้าน เนี่ยเห็นไหม ขายรอบหนึ่งได้ตั้ง ห้า ล้านนะครับ ไม่ติด mutation อะไรเลยนะ เมื่อกี้ตัวมันล้วนๆนะครับ ไม่ติด mutation อะไรเลย เพราะผมเพิ่งขายไปเมื่อกี้ ใช่ไหม แล้วก็ เออ แล้วสำหรับสภาพอากาศไอ้ black hole นะครับ ที่มันขึ้นมาแล้วกระโดดสูงๆอ่ะ จริงๆมันทำให้ติด mutation ด้วยนะ ก็คือ mutation mutation อะไรล่ะ mutation void touch นะครับ อาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดู แต่ผมก็เจอมาแล้วนะครับ void touch มีไหมอ่ะ search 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 โอ้ย void void touch โอเค ไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้มาไวไปไวหน่อยนะครับ มาไวไปไวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมี passion เลยนะก็อาจจะทำคลิปเกมอื่นด้วยนะครับ แต่ต้องหาเวลาหน่อย โอเคไปละเจอกัน บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้าจ้า